จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอป g o ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอป g o จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับเกษียนไม่ใหม่ครับผมเป็นข้าราชการนี่เป็นเป็น,ผ,นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อํานวยการนะฮนะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะแต่ว่าพอเกษียนปั๊บแหม่มันพอสักสามเดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวดที่เข่านะ กี่ข้างครับเ,เสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะก็ยังทนอยู่นะหรือว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ยพอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนานอาการไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันมันมันผิดผดเพราะ กินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวดอ่าฮะอยาแค่ปวดไม่ดีขึ้นอ่าก็ไปคุณลุงอยากรู้ X ray, เอ็กซเรย์เอ mm ็กซเรย์ผมก็เอาเอ็ก mm hmm. ก็เอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะสองข้างเลยสองข้างเลยครับอ่าออกมาก้าวฟรีมาดูแล้วหมอคุณหมอกช็ชีว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไรขั้นกลางเลยขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอนแล้วผมก็ถามทำยังไงเขาบอกเอาอยางงี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อน แล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบำบัดด้วยหม oh. อกายภาพบำบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิตก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็ซัพพอร์ตหลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติก็เลยได้มาอีกหนึ่งโลกก็คือกระดูกหลังทับเส้นก็บกประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผมผมก็มานึกแล้วบอเอ,เ,อ,เ,อเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างหรอจะฝาก ชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือนะครับจากนั้นมาผมก็อ่นน่ะเดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กู่ะ uh, ก uh ูเกิลนะฮะนึกอะไรไม่ออกบอก Google uh huh. ผมก็เปิด Google เลยข้อเข่าเสื่อมได้สัมผัสได้ทดลองทดลองครับไม่มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ถั่วพงงานของอ,อาจารย์มามาปั๊บเย็นคุณต้อนกออาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ทาน พอเช้าวันที่หกตื่นชา้าตามปกติมาเอ๊วันนี้ขามันเบาๆก็ลองลองแบบไม่เอามือเท้าลาบันไดอา uh huh. หนึ่งเออได้แฮะสองสามได้วสามสี่ห้าได้คุณต้นเอ้ยนะเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหูในหัวใจเนี่ยนะผมลงไปแลผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบ <6 S 1> หวกวันเองนะหกวันครับวันที่หกับ แล้วี่สมองผมนะ้มันแล่นไงพอ,อรเราหายปับ๊บแล้วก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื uh ่อนอะที่เขามีปัญหาก่อนหน้าเราเออผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะปีพ่พี่มีพ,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 พี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ยนะผมก็จะแจกให้กินหมดเลยไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อนหายเอาตาังค์คืนมากินไม่หายโอเคเอาของคืนมา ก็ฝากพี่น้องก็แล้วกันนะว่า,ามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทําอยู่ทุกวันนี้ก็คือ,อพยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหาคใครไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายเนี่ยมันเป็นข้างเคียง ผลข,ข้างเคียงมันไม่มีมมจริงๆนะครับหรือแต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวินยวัยหายทุกคนครับผมทราบว่าเป็นข้อเขาเสื่อมเพราะอะไรฮะมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บขับรถก็เจ็บโอ้ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช่แสดง,ว,สดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วไปหาหมอไหมครับไปค่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่า น่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริงๆแล้วคุณหมอฟันพงไหมครว่าจะรักษายัางไงให้หายก็เขาบอกว่าให้ออกกําลังกายตรงข้อเขา่านะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายเลย ที่เป็นสูตรของเขาเลยครับครับก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้างก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทําลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วยใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็งมันจะกำจะแบนนี่จะลําบากมากอแต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะไม่ล็อกแล้วว่างไม่ไม่ไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะอมันแค่แข็งมนกลางไม่สะดวกใช่ค่ะกลางไม่สุด ใช่ค่ะแล้วเวลาจะกรรมก็คือปวดใช่ค่ะมันจะเจ็บมันจะเจ็บแต่ตอนนี้หายแล้วค่ะแล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนําอาจารย์แล้วะใช่ค่ะว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะเชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วค่ะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ดที่รู้จักงานวิจัยของขอาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากพ่ออเนี่ยค่ะแล้วก็รีบทานเลยแล้วผลกี่วันรู้สึกประมาณ มาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อนครับข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวันนะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะไม่เป็นอีกเลยออันนี้ยืนยันได้นะคะยืนยันได้เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมันมันทํางานก็ลําบากเดินก็เจ็บหัวเข่าก็เจ็บใช่ค่ะใช่ค่ะทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมานทรมานอแล้วแล้วกับหัวเข่า ภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่าหัวเข่านี่ประมาณประมาณ20่สกว่าวันได้ไหมคะหลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณ20กว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดินได้มากขึ้นครับค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วยสอนค่ะตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังสอนคืคือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้นจากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองครับค่ะแต่ความรู้สึกมันต่างกันต่างค่ะเดินขึ้นปกติแล้วที่สําคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะพานักศึกกษาัเรียนไปท่านศึกษาอส่วนน้องนูตก็ต้องเดินค่ะแล้วที่สําคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ําไปเจอห้องน้ําแบบยองยองโอ้โหนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วยใช่ตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีว่าทดสอบตัวเองปากก้ยังนั่งได้สุดเต็มร้อยขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้โอ้โหยอดเยี่ยมเลยจริงๆค่ะทาอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้นครับครับดีแข็งแรงขึ้นไหมแข็งแรงค่ะแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับรู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่อายุประมาณ ยังไม่ถึง50สิบนะคะอู <Ooh. S 2> อันนี้ป่วยนานนะครับเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะประมาณสมปีค่ะตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวทั้งสองข้างหรือข้างสองข้างค่ะสองข้างเลยค,คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะก็กระดูกบ,บาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเขาเ,เพราะว<ะ>่าจะต้องผ่าค่ะและ้วล้วปวดนะฮะปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลยนะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแลก้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะครับแล้วใช้อะไรในการออช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิตอ,อ๋อไ,ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์ ำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ,อ๋อดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เข้าไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะคือพูดง่ายๆก็มีการศึกษาใช่ค่ะมีการสอบถาม,ถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วค่ะสรุปว่าไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไม,ไม่แน่นอนไม่ทำแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google, ดูใน YouTube เนี่ยค่ะครับค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะการวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะโอ้หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้น นะคะสิวันจากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของโอเปอเรชั่นบิมค่ะดีขึ้นเลยเหรอฮะดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมออกกาลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้แต่เราต้องทําตามตามวัยตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะคือทําตามวัยค่ะยืนในเวลานานๆยืนได้ไปวัดไปวาไไปด้นั่ง พรพเพียบได้พระเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลยครั้งสุดท้ายนะคะทอดพระป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าวัดก็จะต้องถีถีถีก้าวัดต้องต่อกันคะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม่ต้องโอ้สบายเลยนะเอถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะยังก็ต้องไปขอหมอว่า ขอตรวจเลือดนะคะ L D L D S L อะไรประมาณนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าแถมไตให้อีกอย่างเพราะว่าคือจะต้องตรวจให้ครบเซต๋อตรวจไตด้วยใค่ะค่าการทำงานของไตเป็นงไ่ครับผลทุกอย่างดีหมดสมมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่างานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัวคนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวแลนไม่เหนื่อยด้วยคต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำใช่แต่นีไตก็ปกติดีปกติค่าเลือดปกติดีทุกอย่างดีทุกอย่างโอ้โหคุณหมอคึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมากอืมค่ะอืมแล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะ ใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะโอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึครั้งค่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าทําไมแข็งแรงใช่ค่ะคุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะไตเราก็ปกตินี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆ่ากนะครับดีมากมากเลยค่ะครับผมขอบพระคุณคุณวิพามากครับขอบคุณมากครับ มีอีกหลายท่านด้วยกันนะครับที่มีประสบการณ์ดีๆและอยากจะแบงปันกับพวกเราในห้องนี้แต่ว่าผมมีน้องปลาอีกหนึ่งท่านนะครับสาวสวยของเราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญอยู่อีกมุมหนึ่งของออบริษัทแอปโกเนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้กับพวกเราด้วยผมขออนุญาตที่จะพักเวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งเราไปติดตามบทสัมภาษณ์ของน้องปลากันครับ ส่วนของคุณต้นนะคะก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อนจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะครับคือตอนตอนแรกเลยนะครับคือผมกลับรถกลับมากลับบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับมันรู้สึกว่าปวดตรงพวกเข่าทั้งหมดเลย mm hmm. ทีนี้ผมก็ทนอยู่ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวดทนไม่ไหวกว็าทางออกแฟนผมในลูกบอกว่าพ่อไปโรงพยาบาลเถอะจะได้รู้ว่าเป็นอะไร mm hmm. แต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับผมไปพบมาสามหมอนะครับทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่า เป็นโรคข้อข้อเสื่อมข้อเข่าเสื่อมค่ะทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยานวดครั้งหลังสุดผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อนค่ะเพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมากค่ะเพื่อนที่แนะนํานี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้วไม่ใช่ครัยังไงคะ พวกก็เป็นเบาหวานนะอ๋อ oh, เป็นเบาหวานเป็นเบาหวานค่ะท <'s> ีนี water, ้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้วคือคือดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วผมก็เลยมาเปิดเน็ตพรเปิดเน็ตเสร็จปั๊บอ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มีจะไม่มีสารเคมีค่ะผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลยลักษณะการลุกการเดินของผมไปไหนยังไงก็จะบนี้เดินนั่งเดินอะไรก็สบายหมด เี่ค, yeah, ครับคุณภาพชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินห้างได้ได้แล้วสบ,บสบายใจแล้วสบายใจแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดข่าแล้วเริ่มเข้าขายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่เคยเชื่อทีอน,นี้ผมอยากจะเชิญชวนนะเพื่อนผูงนะครับหรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้ <c oughs> นะครับโปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับถ um, ้าไม่เชื่อก็มาลองดูนะครับมาลองดูได้เลยก็เจ็บเจ็บเข่านะคะตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะเจ็บจนจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลําบากจากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะอยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย่ะเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บทั้งซ้ายทั้งขวาเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลังอไปถึงไหลอะไรก็ไปหาหมอค่ะก็กินยาก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวมอ๋อคุณหมอให้ยาแก้ ก็ให้ยาไข้เส้นยาแก้ปวดค่ะก็แพ้ยาขาบวมตุ่ยเลยอเวลานั่งรถนั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะฮะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลังเจ็บมากเจ็บจนแบบทรมานนะคะลูกชวนไปกินข้าวอย่างนี้บอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะเวลาขึ้นขึ้นข้างบนนะฮะต้อง ต้องมือต้องคอยพยุงจับเสาจับราวไว้ใช่ค่ะค่อยๆก้าวเทียก้าวเทียก้าวเวลาลงมาเสียงก็กแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาเริ่มสนใจตัวผลงานของอาจารย์ได้ยังไงคะ่ะเจอที่รายการนะคะดูทีวีอยู่ค่ะดูทีวีค่ะก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะครับค่ะ มีอาการงานวิจัยรับรองก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพะมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกินกินไอ้นี่ด้วยค่ะไอ้น้ำน้ำมังคุดด้วยปรากฏว่าสามวันเอ้ยทําไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอสามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะข่าวค่ะ อ๋อ oh. ก็ดีขึ้นเยอะเลยหา3วันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้วคุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้วดีมากเลยครับดีมาเลย,ย,เลยค่ะเรามาดูปัญหาของข้อเขา่าเราเห็นว่าจะมีส่วนที่ชี้อยู่เนี่ยทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมากนะกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็ย่อจะเจ็บนะครับเมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมากเสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับมันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหาก็จะเห็นมีมีผุนๆนะนก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูกทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับไม่เลือยขาวยังไงมันเกี่ยวกับไม่เลือยขาวก็คือว่า ไม่เลอกขาวเนี่ยเขาหลังสาร3ตัวเยอะเกินไปที่เราเรียกว่า TNF Alpha, i n t e r l e u ทอแล้วก็ i n t e r l e u อร์ Inter 17, มากกว่าปกตินะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับแล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไรมันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนระวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดกอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นก็คือต้องลดสารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับเราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกีน้นี้คือมังคุดดำถั่วเหลืองฝรั่งโบบกนะครับแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่ามัน สามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะฮะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปตามมาตรฐาน ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจ,นะจะหลังเท่ากันใช่ไหมฮะคนจะหลังเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นก็ปรากฏว่ามันหลังตัวแรกหลังจาก15วันแค่เอแค่7%เท่านั้นเองสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ7%ตัวที่2เหลือ65%แล้วก็ตัวที่3เหลือ50%เเพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าทุกๆคน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในวันที่15จะต้องได้ผล